ผมไม่อยากได้เขาชคกวไหมครับเขาชิคกีวาไหมครับอันนี้ใส่อย <hmm ู่หรอป้าป้าจะไปหามาให้ลูกเลยหนือยพ่อไ้คุนพ่อก็ได้ค่ะ เเ่อนียถามจริงเล่านี้ไปกับใครจะให้ฉันแข่งกับจ้าบีน่ากลัวยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยมาดิมันเป็นมังกรมีแล้วยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวไอ้เบตายขึ้นกลางจอเลยฮะเฮ้ยพี่จริงจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา หนูกดมาเพราะว่าพี่บอกว่าพี่เบสตายกันอะูนมัจะต่เป็นโดโด้แล้วพี่หลอกหนูทำไมเอาแสดงว่าน้องแพทเป็นเป็ดไงเนี่ยน้องแพทไม่แน่ใจว่าใครตายหรือเปไม่หนูรู้อยู่แล้วแต่หนูแค่หายเฉยว่าอยู่ไหนผมรู้ว่าใครเป็นพี่โดดทำไมอยู่ผ่านเบียร์มาพี่เทนเนียเป็นโดโดพี่ใช้อาวุธี่ดูบวกบ้าอะไรมันจะแหลมขนาดนั้นก้าหนาเลยแล้วใครปั๊มหัวใจพี่เบสเมื่อกี้ มันจะเป็นหนูที่ช่วยพี่ไว้เพราะว่าพี่มีอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจเฮ้ยมีคูรักยิงเลยยิงเยู่ยิงยิงยิงเลยปังปังปังกะละมังสักผ้าปังสักผ้าปังเดลาพาแซกะละมังใครมาแปะกูหนึ่งโอล้าใครโอล้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดวใจหัเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่านวเสีดดพี่แทนนี่เป็นคนดีหรือเปล่าพี่เป็นคนดีพี่เป็นพี่จะบอกว่าพี่เป็นเซเลบชื่อดังดีแล้วอ่ะดังระดับประเทศโอ้ยหนูเป็นคู่รักกับพี่ผืนนี้ใช่หรอใช่จริงใช่เราต้องไปแอบใช่เราต้องไปแอบเป็นแต่ว่า เธอมีความสามารถพิเศษไม่มีอะดิเป็นเลเวอร์งูเลยเอ้าชิบหายแล้วงูสองคนเลยเอ้าวยินเราไปโวยเวทกันเหรอเราต้องไปไหนพี่ยัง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 เราต้องทำยังไงพี่เราต้องข้ามหยุดป่ะไอ้เทดดี้มันตามมาเลยเราต้องห้ามหยุดป่ะไม่ใช่พี่จะสงสัยผมทำไมผมหามเพื่อนอยู่ด้วยพี่พี่เทดดี้มันแก๊งเสเล็บนี่กดอ่านรัวเลยแล้วเจอเอฟตายพี่เอฟ แน่เคยบอกผมว่าเป็นแคนาเดียนอะไม่ใช่แล้วเอกเอก่ามัรีบพูดก่อนที่คุณจะโดนทับหมดพี่เอกค่อนข้างบริสุทธิ์จริงใช่ไหมพี่เอกข้อมูลนี้เก็บไว้ใช่ข้อมูลบริสุทธิ์มากพี่เับพี่ปี่อะเป็นรู้แค่นั้นแหละมึงก็น่าจะรู้ว่านั้นมีแค่ผมกับพี่เองเล่นแป๊บเดียวเองเหรอไม่ไม่ท่องให้มีพี่เอกมีผมมีกล้ามีพี่โบเต้ไม่มีไม่มีผมเลยไี่ผมนี่ใครพี่ฟุกตรงธนาคารใครอยู่ตรงธนาคารปะแค่นี้น้องแพทผมกล้าพี่เบสตรงนั้น ฉันพี่แทนนี่วิ่งตามเรามาด้วยล่ะแดนนี่เลือกที่จะมากับคนหมู่น้อยโคตรปิดกั้นไม่คือผมแค่แบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไงพี่อืออือพี่แทนนี่เป็นคนดีสงสัยผมเยอะมากอะยายาสงสัยพี่กลับละยายายาทำพี่แทนนี่ยาเล่นคนเดียวอะเฮ้ยเดี๋ยวแลพี่เอกโดนเรื่องอะไรอย่าทำพี่เอกเอาไอ้วงกูสานนันเนี่ยแต่ทำแทนนี่ได้เดี๋ยวทำพี่เอกนะตัวดูปะเนี่ย ไม่นะพี่เบสแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงดีเราจะอยู่ยังไงดีวะกันอยากมีคอนเทนต์ที่แบบว่าเลเวอร์ชนะนะบัดมันยากมากเลยอะเหมือนแบบว่าต้องผ่านอุปสรรคทั้งหมดมาเลยอะพี่โฟกุสอยู่ข้างหน้าสามารถร่วมงานกันได้นะครับเออมีคนตายมีคนว่าไงพี่พี่ว่าแทนดี้่บรรลุไว้ันเลยพยายามตามมาโอ้จริงเป็นไปได้แต่พี่ฟกุกเนี่ยเป็นกินศพแน่ๆถ้าแทนดี้เป็นจริงแสดงว่าเครื่องมือเราหายไปหน<ม>ึ่งแล้วเนี่ย แต่เราต้องเอาตัวรอดแบบว่าเราต้องโหวตโนคนอื่นออกให้หมดให้หมดอะไรเงี้ยโนหาหาเป็ดอจริงเหรอเขาจะช่วยเราจริงอ่ะต้องให้ความร่วมมือเอ้าพี่เอกตายกายเพื่อนพี่กายโดนใบพี่กายโดนใบผมพี่ฟุกพี่เบิร์ดอยู่ด้วยกันเราเดินมาเจอใครไว้ฟุกแต่แกะพี่เราเดินมาเจอใครอ่ะ จำเสื่อมไปเลยวพี่ฟุกพี่ฟุกกินไปเยอะแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะพี่เบสอยู่กับแพสนะนะแต่ผมผมกับพี่เบิร์ดพี่ฟุกอยู่ที่บาร์พี่เจมกับพี่แคนดี้อยู่ไหนครับอยู่ข้างล่างครับเออยู่ในน้ท่าท่าน้ำไม่ใช่พวกเราห้าคนคนี้นเรื่องจริงเป็นโปเปล่าโปโปก็ลั่นเหมือนกันโปก็ลั่นมีแต่โป๊ตกอะโปลั่นแต่แบบว่าคนอื่นมันจะรีพอนไงแทะไม่ถ้าโปถ้าโป๊ปัดแคนดีนก็คือลั่นเหมือนกัน หนูเคยผ่านแล้วแล้วหนูลั่นจริงไม่ใช่พี่กายแน่นอนผมบอกให้ไปปั๊มเกมไปเลยเกมมาต้นเกมอยู่กับพี่แล้วพี่ฟุกกี่ศพแล้วนะอันนี้อิ่มหรือยังแต่ผมไม่ชัวร์ว่าใช่ไหมเดมเนี่ยอาจจะเป็นโดโดเหรอเชื่อจะเป็นไปได้ปะวะลเวอร์จะชนะได้ปะวะทุกคนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงปะวะ เกิดข <ffe> ึ <Civ Indian> okay. ้นจริงน okay. <I> ี่เป็นคุกปลาออกจากท่อมาเหรอใช่ใช่ปลาเป็นอะไรช่างกลช่างกลโอเคพี่เบสจะตายนะเอาชีวิตรอดไว้พี่เต้กับเจมเหรอใช่ต้องพี่แต่เจมไม่ได้จะหายเต้งเราจะไงเราจะเต้เจมหรือว่าแา่ฟุกก่อนคือพี่ฟุกอะบอกว่าเป็นแม่ทรงคือพอตายสองพี่ฟุกเอ้ยตายสองตายสองพี่เห็นเจอใครร้องโอเคผมผมเป็นนักสืบผมแตะพี่เจมไว้ผมแตะพี่เจมไว้ผมชนะสุกในมันต้องดูดในเกมไหมหรอ อยู่กับพี่ฟุกล่าสุดใช่ไหมพี่ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมมาแปะสื่อพี่ไว้ทีเนี้ยชื่อพี่เป็นสีขาวดังนั้นคนที่ฆ่าก็คือพี่เบิร์ดตาปอาเป็นแมคคานิกไหมคะเออเพราะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพี่เจมเป็นคนฆ่าจริงชื่อพี่เจมต้องเป็นสีแดงสิมันต้องเป็นรูปหน้าเป็ดไม่ใช่เหรอไงชื่อมันขาวแต่ว่าตาเป็ดจะเปิดอะ ถ้าค่ะกาสมเป็มันดูตรงไหนหน้าชื่อพี่เจมไงตอนเราอยู่ข้างในมีพวกเราสี่คนแล้วผมก็ได้ยินเสียงพี่เบิร์ดร้องเอ้ยพี่พีคุกร้องเอ้อแล้วผมก็เดินอกมาดูเจอศพเนี่ยกายเป็นดีเทคทีฟจริงป่ะเนี่ยทธอไมแปะแล้วไม่รู้ก็แปลว่าไม่มันใช่มันต้องเห็นในแมปตอนเล่นเลยงั้นอาจจะเป็นพี่เจมก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่คือพี่เบิร์นะมุดทอดได้จริงผมไม่รู้มีคนบอกว่ามันต้องแปะหลังฆ่าถึงจะรู้ถ้าแปะก่อนแล้วไปฆ่าตาจะเปิด อะไรวะเนี่ยงงไม่รู้จะเชื่อใครแล้วเอ้าพี่เบิร์ดโดนแล้วผมหมดเกมนะเมืนมืนกันดูดูไม่ใช่พี่เบิร์ดเชื่อเลยว่าจะชนะจริงปะวะไม่ใช่ผมคือมันต้องเป็นในกลุ่มของไอ้ในห้องเมื่อกี้สักคนนั่นแหละพี่ว่านไม่สงสัยน้องพีว่ะแต่น้องพีมันสืบจัดไปเลยพี่มันก็สืบทุกเกมแหละเกมเกมเกม โอเคอันนี้เราตัดทุกเรื่องออกไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ข้างในด้วยกัน4คนดนะังนั้นคนฆ่าไม่ใช่เรา4ี่คนแน่นอนแล้วพี่เบดก็ฮาราคิรีตัวเองไปแล้วผมต้องขอแสดงความ <c oughs> อะไร,รกับเรารเบสที่จากไปมันเหลือคนเดียวที่อยู่ข้างนอกอ่ะพี่แล้วตำแหน่งยืนอะ่ะผมอยู่ตำแหน่งล่างสุดกลับไปหาน้องพีแล้วก็ออกมารีพอร์ตแบบในเวลาอันสั้นพี่ยืนอยู่ในระคังไงตึพี่ใช่หนูยืนอยู่กับพี่เบสใช่ไม่ให่ือพี่เจมคนเดียวที่อยู่ข้างนอกไงเป็นไปได้ ใช่อาจจะเป็นพี่เจมอาจจะอาจอาจจะนะผมว่าอาจจะอืมไม่แน่ใจถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่โหวตผมต่อได้เลยราวแน่ได้เลยครับพี่กายตบปากไม่ฮะอะไรอ้อะเดี๋กิดอะไรขึ้นอ่ะไ้เม่ตัวเรื่องอะไรพี่เจมไปปั่นไม่พี่เราจะชนะหรอ ราจะชนะหรือเปล่าอย่าไกลว่าไกลไม่น่ากลัวไม่มีกุญแจนะผมเป็นดีเทคทีฟจริงๆริงจริงปะเนี่ยเอาดีๆนะพี่เบนเราต้องเชื่อใจกันเราสองคนนะ่ะเอพี่ไปเชื่อกันสองคนก็ได้แต่ผมแบบโอ้ oh my god พี่ว่าพี่ว่าพี่ไปรอกระดิ่งก็ได้นะพี่ไปรอกระดิ่งเหรอเฮ้ย นามันแดงจริงๆด้วยพี่เจมฆ่าท้องพีในคุกเลยเละเป็นครีพพี่เบสว่าเรามีลุ้นปะว้าะเราองเชื่อเซนตัวเองเราหว่านน้องครับหนูอ,อยากเห็นฉากนั้นนะพี่เบสแต่ถ้าเราโหวตกายเราชนะเลยนะแต่ว่าเจมอาจจะมาฆ่าเราได้ไงคือพวกนายเป็นอะไรกันดีวะผมอยากจะรู้ <c oughs> ด้วย <c oughs> <c oughs> เพื่อนโลกที่สัวสใสกายพี่ฝั่งหันฝั่งหานชนะมันก็ชนะด้วยกันพี่แล้วว่าชนะแค่สองคนโอ้ไม่ก็ดหมดกายกันพี่กายที่ทําหน้าที่ได้อย่างดีว่าคืออยากอยากเห็นเดี๋ยวพี่จะยอมโดนบวแลาวหน้าละกันละกันทําไมเสียงมันดูเหมือนอะไรวะต้องพี่กายทําหน้าที่ได้ดีขอบคุณนะกายจะได้เห็นจริงปะวะ อะไรเรื่องความรักอย่างนั้นเหรอไม่เลย